มาพี่น้องไปเก็บผักนำกันจ้า นี่นะคะ ลูกน้ำเต้านะคะ เราจะเก็บไปทำพันธุ์กันนะคะเพื่อนๆ กำลังแก่เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่ๆน่าทานนะคะ อันนี้ก็เป็นฟักทองแก่ที่สวนของเรานะคะ มันอยู่ในกอหญ้าก็จะมองไม่เห็นนะคะ อันนี้แก่เยอะมากแล้วนะคะ เราก็จะเก็บไปทำกับข้าวนะคะ นี่ก็เป็นลูกน้ำเต้าเหมือนกันนะคะ น้ำเต้าเยอะนะคะทุกคน เต็มคู่แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเก็บไว้ที่รถก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาเก็บดอกแคกันต่อเลยค่ะ แคบจ้า กำลังงามเลยนะจ๊ะ เราจะเก็บไปทำกับข้าวกันนะคะทุกคน ต้นนี้ออกดอกดีมากเลยนะคะ ข้างใต้ต้นดอกแคเราก็จะปลูกผักหวานไว้นะคะเพื่อนๆให้เป็นพี่เลี้ยงกัน นี่ข้างๆดอกแคก็จะมีมะละกอนะคะ จะบอกว่าส้มตำส้มตำอร่อยมากเลยนะคะต้นนี้ อันนี้เราก็ปลูกไว้บนคันนานะคะของเรา คันนาตลาดสดของเรานะคะ มีทุกอย่างที่กินได้ เช้าเช้าวันหยุดค่ะ มาเข้าสวนเก็บผลไม้ตัดหญ้ากันนะคะ นี่นะคะ ลูกมะละกอของเรา เดี๋ยวเราไปเก็บก่อนนะคะ เราก็มาเก็บลูกน้ำเต้าต่อนะคะ น้ำเต้าแก่เพื่อจะมาเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ตัวที่อ่อนเราก็จะเอามาทานนะคะ อันนี้ก็แก่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกน้ำเต้าอ่อนนะคะ เราก็จะไปทำกับข้าวกันนะคะ อันนี้ก็อ่อนเหมือนกันนะคะทุกคน มีทั้งอ่อนทั้งแก่นะคะ อันนี้พอเขาก็กำลังตัดหญ้ากันนะคะ หญ้า งามมากเลยนะคะ นี่ก็น้ำเต้าแก่เป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะคะ ก็จะออกยาวๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็แก่เต็มที่แล้วนะคะ อันนี้ก็กล้วยนะคะ ออกลูกแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นกล้วยเล็บมือนางนะคะ ออกลูกไวเร็วนะคะ นี่ก็เป็นนาข้าวของเรา ในนาข้าวเราก็จะเลี้ยงปลากินพืชนะคะ เก็บมะละกอไปตำส้มตำกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะมะละกออร่อยๆจ้า อันนี้ก็เป็นละมุดที่สวนของเรานะคะกำลังออกลูกเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกแคสีนี้สวยมากเลยนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใต้ต้นดอกแคก็จะมี ผักหวานเหมือนกันนะคะ ชอบมากเลยค่ะ สีสวยนะคะ ต้นนี้ แล้วเราก็มาเก็บนะคะ น้ำเต้าต่อนะคะ น้ำเต้านี้เป็นพืชที่น่าปลูกนะคะ เก็บผลผลิตได้ยาวนานนะคะ มีผลผลิตให้เราเรื่อยๆนะคะ ใครที่สนใจพันธุ์ก็ทักมาได้นะคะ นี่ที่สวนเราก็จะมีดอกไม้แสนสวยนะคะ เดินมาเจอดอกไม้นี่โอ้ชื่นใจมากเลยค่ะทุกคน สวยมาก เราก็จะเอาอันนี้ที่มันแก่นะคะ เมล็ดที่แก่ๆก็จะโรยรอบๆนี้นะคะ ก็จะได้เกิดเป็นต้นต่อไปนะคะ เดินเข้ามาเห็นดอกไม้ก็จะชื่นใจนะคะทุกคน อันนี้ก็มะละกออีกต้นนะคะ ต้นนี้ต้นเล็กแล้วก็ดกนะคะ เราจะเอาไปชิมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฟักนะคะ ฟักเหลี่ยมบวบเหลี่ยมนะคะ ทุกคนที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นสระน้ำของเรามีปลานะ อันนี้น้ำเต้าต้นนี้ดกมากค่ะทุกคน แก่หมดแล้วนะคะ มีประมาณเกือบสิบลูกนะคะ ต้นเดียว แล้วก็มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ เราก็จะเก็บไปทำพันธุ์เหมือนกันนะคะ วิธีสังเกตฟักแก่นะคะ ก็เครือก็จะ เครือก็จะเหี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีความแข็งนะคะ ตรงเปลือกนะคะ นี่น้ำเต้านะคะ ก็จะเริ่มแข็งเปลือกแข็งแล้วนะคะ เราก็จะไปกระเทาะเอาเม็ดไว้เป็น เมล็ดพันธุ์ต่อไปนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน เดินไปเดินมาก็มาเจอฟักแฟงนะคะ อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำฟันพันธุ์นะคะ เราก็เดินดูกล้วยเล็บมือนางกล้วยหอมทองนะคะ ลูกต้นยังไม่โตมากนะคะ เพราะฝั่งนี้เราก็จะปลูกหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เลยต้นยังไม่โตนะคะ ก็เริ่มเขียวแล้ว ก็จะมีขนุนนะคะ ขนุนก็หลายต้นนะคะ อันนี้ก็ขนุนเหมือนกันนะคะ ขนุนทองประเสริฐนะคะ ด้านข้างเราก็จะปลูกบัวปลูกฟักปลูกแฟงนะคะ แล้วก็เดินมาเจอมะกอกน้ำนะคะ จะบอกว่าต้นนี้กรอบอร่อยนะคะ ไม่เปรี้ยวมากนะคะ รสชาติดีนะคะ เก็บไปชิมสักลูกดูสิ อร่อยมากนะคะต้นนี้ แล้วก็ได้ผลผลิตไวนะคะ ใครควรมีติดสวนนะคะอันนี้ เป็นลูกไวมากเลยนะคะ นี่ก็พามาดูฟักแก่นะคะ อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ใหญ่จริงนะคะ อันนี้ก็ฟักแก่เหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะเก็บไปเก็บไปเก็บไปฝากคุณย่าข้างบ้านนะคะ ที่อยู่ติดสวนบ้านที่อยู่ติดสวนของเรานะคะ จะเก็บไปฝากท่านนะคะ นี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ไว้ทำต้มจืดทำกับข้าวได้นะคะ นี่ก็มีต้นไม้ อันนี้ทุเรียนของเราก็ไม่ค่อยงามนะคะทุกคน เพราะว่าดินที่สวนของเราก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ ระบายน้ำได้ไม่ดี นี่นะคะ ผลผลิตที่เราเก็บมานะคะ ก็จะส่วนมากก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ในการปลูกต่อไปนะคะ นี่นะคะ เช้านี้อาหารของเรามะละกอ มีน้ำเต้านะคะ มีฟักทองนะคะทุกคน ผักปลอดสารเคมีนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ หลวงพ่อเขาก็ยังตัดหญ้าไม่เสร็จนะคะทุกคน ทำเกษตรนะคะ มีความสุขนะคะ ได้ออกกำลังกาย มีความสุขทางใจนะคะ ไม่เครียดนะคะ ถ้าใครเครียดลองไปทำการเกษตรดูนะคะ ช่วยผ่อนคลายได้เยอะนะคะทุกคน นี่ก็เป็นผลผลิตที่เราเก็บมานะคะ นี่นะคะ น้ำเต้านะคะทุกคน อันนี้ก็กำลังน่าทานเลยนะคะ กำลังอ่อนๆ นี่นะคะ ผลิตที่สวนของเรา เดี๋ยวเราไปเก็บที่พ่อเขาตัดหญ้าไว้แล้วก็จะไปเจอลูกเยอะมากเลยนะคะ ลูกน้ำเต้านะคะ เราก็จะไปเก็บส่วนที่มันหญ้ามันคุมไว้นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะแก่แล้วนะคะ น้ำเต้าพวกนี้ เราก็จะเก็บไปทำพันธุ์ไว้นะคะ ใครสนใจพันธุ์น้ำเต้านะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ปลูกง่ายอัตราการรอดก็เยอะนะคะ เป็นผักน่าปลูกนะคะทุกคน แล้วก็ปลูกทีเดียวก็เก็บได้นานมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาเป็นเป็นพันธุ์ได้ต่อไปนะคะทุกคน